Dog แปลว่า ไหนหมาเสียงไง เหมือนเลยอ่ะมันหมาเนี่ย เก่งจังเลยอ่ะตบมือตัวเองหน่อย ทีนี้รู้หรือยังว่าคาบนี้เราเรียนเรื่องอะไรกัน เรื่องภาษาอังกฤษเรื่องอะไร เราเรียนเรื่องอะไรกันนี่ ภาษา ศาสตร์ภาษาอังกฤษพูดว่า animal ถ้าสัตว์หลายตัวมี อะไรมี S เติม S ด้วย animal
อยากเล่นเกม
เล่นเกมอะไรอ่ะ ทำเสียงเอาไหมสัตว์แต่ละชนิดใครทำได้ ชื่อเหรอชื่ออะไรอ่ะ อ่ะนั่งที่เร็วเดี๋ยวให้เล่นเกม
เนี่ยเราล้างมือกัน
ฮะ นั่งที่เรียบร้อยก่อนเร็ว
ไม่มีผ้า
เอา
มีค่ะ
นี่จะให้เล่นทายคำ สัตว์สองคำนะให้คนหนึงเป็นคนใบ้คนหนึงเป็นคนตอบไหนใครจะออกมาเล่นเกมสองคน เอาผู้หญิงหนึ่งคนผู้ชายหนึ่งคน คนหนึ่งเร็ว เร็วใครก็ได้ผู้หญิงคนหนึ่ง
เดี๋ยวก่อน
เอาไหนใครคนเดียวคนเดียวใครเล่น รอก่อนเดี๋ยวเล่นอีกเกมนึงนั่งก่อน
อยากเล่น
เล่นเกมนี้ก่อนนี่เรียนเรื่องสัตว์เราต้องเล่นเกมอะไรเกมสัตว์เอาผู้หญิงคนนึง
ไปแล้ว ไปแล้วแม่
ไปนั่งที่ก่อนเร็ว ไปนั่งที่ก่อนไม่ให้เล่นแล้วนะ ไม่เล่นแล้วใช่ไหมเกมเล่นอีกไหม เล่นอีกไหมเกม เอา ทีนี้ให้คนตอบยืนหันหลัง แล้วก็ให้คนใบ้ ดูว่าไม่ต้องหันมา ให้คนใบ้ดูนะว่าเป็นสัตว์อะไรแล้วก็ใบ้โดยไม่ต้องบอก ให้ทำเสียงหรือทำท่าก็ได้
แม่อย่าหันไป
นี้ ดูภาพนี้ ไม่บอกไม่บอกเงียบไว้นะแล้วก็ทำท่าให้เพื่อนดูแล้วก็ให้เพื่อนตอบ
ไปก่อนมาดู
ไม่บอกนะไม่พูดไม่พูด ให้ทำเสียง แค่หันมาดู ไหนดูภาพเมื่อกี้แล้วทำเสียงให้เพื่อนให้เพื่อนตอบเร็ว หันไป หันมาเร็วหันมา
หมา
ถูกไหม ตบมือให้เร็ว เอาอีกคนนึงอีกคนนึง คนเดียวคนเดียวไปนั่งที่ อีกคนนึงผู้หญิงคนนึงเร็ว หันหลัง หันหลัง หันมาเร็ว เก่งไหม เอาตบมือให้เร็ว นั่งที่นั่งที่ หมดแล้ว เดี๋ยวค่อยเล่นเดี๋ยวค่อยเล่นภาพหน้าให้ ไว้ครูพี่หนึ่งสอนหมอนซ่อนผ้านะ มาเดี๋ยวภาพต่อไปเรียนอะไร ฮะ
พี่ชื่ออะไร
ชื่ออะไร ชื่ออะไร ชื่อครูพี่เมย์
พี่เมย์
มาเดี๋ยวภาพต่อไปเรียนวิชาอะไร
นกชอบนก
ภาษาไทย สรุปแล้ววันนี้เราเรียนเรื่องอะไร ภาษาอังกฤษเรื่อง โอเคเก่งมากแล้วเดี๋ยวเราค่อยเจอกันคาบหน้าเอาหัวหน้าบอกฉันค่ะ
เรียนก็ต้อง คนครับคน